ราคานะซึ่งการกำหนดราคาส่วนใหญ่เนี่ยคนที่กำหนดก็มีไม่กี่คนนะเจ้าของนักการตลาดหรือทีมขายเอามารวมหัวกันเพื่อที่จะประเมินได้ว่าราคาบริการหรือสินค้าที่กำลังคุยกันอยู่เนี่ยมันราคาขาย น่าจะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่มันมองอยู่2อย่างก็คือราคาที่ คุณคิดว่า มันขายได้คือมองมาจากมุมมองของผู้ซื้อ กับอีกมุมก็คือมองมาจากมุมมองของผู้ขายเองก็คือว่าฉันอยากได้กำไรเท่านี้ต่อโครงการนี้หรือต่อสินค้าเนี่ย ก็คร่าวๆก็เป็นทำนองนั้นนะ กิจกรรมเนี้ยเราทำกันเป็นประจำถ้าเกิดว่า คุณมี สินค้าหรือบริการเพิ่มสมมติว่าผมเป็นซอฟต์แวร์ผมมีเพิ่มฟีเจอร์ผมก็ต้องคิดว่า ไอ้ฟีเจอร์ที่เพิ่มเนี่ยทำให้ราคาขายมันสูงขึ้นได้หรือเปล่านะหรือรายได้ต่อการขายมันสูงขึ้นไหม แล้วก็ ที่บอกทำประจำเพราะว่าอย่างเช่นคู่แข่งออกราคามาเนี่ย มันแปลว่ามันมีผลต่อราคาเราเลยได้ ว่าเช่นราคาคู่แข่งไปครึ่งหนึ่ง ทุกอย่างเหมือนเราเลยเอาแปลว่าเราก็ต้องปรับราคาหรือเปล่าถูกไหมหรือสถานการณ์ ความต้องการ supply และ demand มันเปลี่ยนไปเช่นอยู่ๆลูกค้า เขาเรียกอะไรลูกค้าตายหมด แปลว่าลูกค้าที่เหลืออยู่เราก็ต้องขายของให้มันอาจจะถูกลงเพราะว่าไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้ ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์เวลารวมถึงอารมณ์ด้วยนะอารมณ์เขาอารมณ์เราว่าเราไม่ได้คิดแบบนี้แล้วอะหรืออยากจะไม่ใช้แล้ว อยากจะเลหลังแล้ว เอากระแสเงินสดกลับมานะเราก็ปรับลดราคา สไตล์มันพวก fast fashion นะพวกเสื้อผ้าบอกว่าหมดแล้วไซส์ไม่ครบ ก็เคลียร์ไป ปรับราคาลง ง่ายๆคือกำลังบอกว่าการกำหนดราคาเนี่ยเราทำกันแทบเกือบจะทุก stage ของสถานการณ์ธุรกิจเลยก็ว่าได้ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ตั้งเราตั้งเลยนะ ก็ทำกันเรื่อยประชุมกัน หรือถ้าคนเดียวก็คิดคนเดียวตามสถานการณ์อย่างที่เล่า อันนี้ถ้าเกิดว่าคุณมาตัวเปล่าคุณ อาจจะต้องเริ่มดูจากราคาตลาดก่อนว่าสินค้าหรือบริการที่คุณ มีหรือสร้างออกมาเนี่ยหรือจำหน่ายอยู่เนี่ย มันน่าจะราคาเท่าไหร่ไปดูคู่แข่งก่อนไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณมีสินค้าที่มันตรงไปตรงมาเหมือนกันเกือบจะทั้งหมดหรือเทียบเคียงกันได้เนี่ย เขาขายเท่าไหร่แล้วยอดขายเขาเป็นประมาณเท่าไหร่ ก็ อันนั้นคือวิธีหนึ่งนะเก็บเลขตัวนี้ไว้ในใจก่อนนะแล้วคุณก็กลับมาดูต้นทุนคุณ ว่าราคาแล้วคุณพอใจหรือเปล่าเพราะว่า อันนี้ผมยกตัวอย่างแล้วกัน เทียบเคียง ถ้าเกิดว่ามันไม่มีสินค้าที่เหมือนกันเลย อยู่ๆคุณเป็นปลาหมึกหยองขึ้นมา มันไม่เคยมีนะปลาหมึกหยองนะ พอลองเสิร์ชปลาหมึกหยองก็ไม่เจอ มันก็จะเจอหมูหยองไก่หยองใช่ไหม อาจจะลองเทียบเคียงดูหน่อย ว่าไอ้หมูหยองเขาขายกันเท่าไหร่ ถ้าคุณไปดูดีๆ หมูหยองเนี่ยมักจะ ราคามันมีความสัมพันธ์ราคาหมูกิโลกรัมณสถานการณ์ปัจจุบัน นะ แล้วคุณไปดูเฉลี่ยซะหน่อยว่าเอ้ย ราคามันอยู่ช่วงนี้แหละ ไก่หยองก็เท่านี้ อ้าว มันต่างราคามันต่างได้นี่ไก่หยองถูกกว่า แปลว่าในมุมมองผู้บริโภคอาจจะคิดว่า ใครๆก็รู้นะ เหมือนผมเข้าไป เซเว่นเนี่ย ไอ้ขนมปังไก่หยองมันถูกกว่าหมูหยอง ในมุมมองลูกค้าเขาก็เริ่มเข้าใจได้ว่า เฮ้ย ไอ้วัตถุดิบอ่ะ มันมีผลต่อราคาไอ้หยองหยองพวกนี้ จะเป็นหมูเส้นไก่เส้น หมูหยองไก่หยองอะไรทำนองนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็ลองกลับมาคิดดูว่าไอ้ปลาหมึกหยองเนี่ย แปลว่าลูกค้าก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยปลาหมึกนั้นราคาต่อกิโลกรัมมันน่าจะแพงกว่าหมูกับไก่มั้ง เพราะรู้สึกเป็นอาหารทะเลนะ ใช่ไหม หรือเป็นปลาหมึกน้ำจืดอะไรก็แล้วแต่ ก็ สังเกตได้ว่ามันก็จะคิดจากมุมมองตัวเองกับมุมมองลูกค้า อย่างผมเล่าในมุมมองลูกค้าต่อ ถ้าอยู่ๆปลาหมึกหยอง ปลาหมึกหยองก็ ผมเป็นลูกค้า ผมอยากจะซื้อปลาหมึกหยอง ผมก็ต้องดูว่าปกติปลาหมึกกรอบมันเท่าไหร่ ใช่ไหม ไอ้ลูกค้ามันไม่มี เวลาคิดมันก็คิดเทียบเหมือนกัน มันคิดเทียบเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหลักการในการออกราคาเนี่ยเราคิดใส่หมวกลูกค้าก็ได้ ว่าคุณก็ไปเทียบเทียบดู ถ้าคุณเป็นสินค้านวัตกรรมจริงๆนะ ปลาหมึกหยองเนี่ยที่สุ่มๆขึ้นมา ส่วนใหญ่สินค้าที่มันไม่มีในท้องตลาดเนี่ยมันใช้โมเดลการเทียบเคียงก็เป็นสินค้าที่เป็นนวัตกรรมหรือบริการที่เป็น disrupt หมายถึงว่ามันไม่เคยมีมาก่อน ก็นวัตกรรมเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นบริการหรือสินค้า มันมีวิธีคิดอีกแบบหนึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเกิดจากบริการนะ ถ้าพวกนี้ก็คือดูจากมูลค่าของประโยชน์ที่ทดแทนได้ เพิ่มสินค้าเนี่ย ถ้ามองสินค้ามันก็จะส่วนใหญ่จะหาสินค้าเทียบเคียงได้ แต่ถ้าเป็นบริการอาจจะหาบริการเทียบเคียงไม่ได้นะ อาจจะต้องมองข้าม ว่า เอ๊ะ ไปดูซิว่าถ้าบริการนี้แปลว่าเขาประหยัดชีวิตเขาเท่าไหร่ ทำไมตัดผมมันต้อง100 บางเจ้าก็ 300-400 เพราะว่า 300-400 เพราะฉันอยู่ในห้างคุณจอดรถมาได้สะดวก มีแอร์เย็นตั้งแต่ลานจอดรถมาถึงชั้น แล้วก็ฉันก็มีแบรนด์ทำนองนั้น นะ อันนั้นก็คือในมุมมองว่า ถ้าเกิดว่าเป็นบริการก็อาจจะมองว่ามันประหยัดเงิน เขาไหม ถ้าเกิดเป็นบริการ B2B นะช่วยเหลืออะไรบางอย่าง ประหยัดต้นทุนเขาไหม ในการทำธุรกิจ หรือประหยัดเวลาเขาไหม ประหยัด ค่าใช้จ่ายอื่นๆของเขาไหมถ้าเกิดว่าประหยัดลงนะเป็นบริการที่ช่วยทำให้เกิดความสะดวกในเชิงนี้คุณก็จะมองว่าไอ้ต้นทุนที่เขาประหยัดได้เขาน่าจะมาจ่ายเรานะอย่างเช่น ล่าสุดผมมีโอกาสได้คุยกับพวก โปรแกรม ทำเขาเรียกอะไรล่ะ e-tax อ่ะ เขาก็มองตัวเขาว่าเขาเทียบเคียงกับการ ลดกระดาษพิมพ์ ตอนที่ทำไปกำกับภาษีอะไรพวกเนี้ย วางบิลเอกสารนู่นนี่เขาบอกว่าเขาตั้งไว้3บาทถึง5บาทเพราะว่ากระดาษพวกนั้นรวมถึงค่าส่ง EMS ไปหาลูกค้ามันอยู่ที่35บาทโดยรวม เพราะฉะนั้นเขาประหยัดต้นทุนลูกค้าต่อ1 transaction ที่ต้องทำอยู่ประมาณ30บาท เขาบอกว่า5บาทเนี่ยฉันตั้งได้ขายได้แน่นอน เขาว่าอย่างนั้นก็แน่นอนในมุมมอง ผมเป็นฝั่งดีใช่ไหมผมก็มองเป็นผู้ซื้อ ผมมองมันก็ประหยัดนะ5บาทเนี่ยเพราะฉะนั้น สังเกตได้ว่าวิธีการหรือหลักการเนี่ยมันคิดว่า เรา ไอ้บริการเนี่ยมันประหยัดต้นทุนไปได้เท่าไหร่ อันนั้นเป็น cost base มุมมองนี้ซึ่งจริงๆมันแปลว่ามันมีลิมิตนะ ไม่ได้บอกว่ามันดีหรือมันไม่ดีเนื่องจากธรรมชาติของบริการแต่ละตัวไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นการลดต้นทุนแบบนี้เขาก็จะมองเชิงไง แต่ถ้าเป็นบริการอะไรที่เพิ่มมูลค่าเนี่ยมันจะปลายเปิดกว่านั้น มันจะปลายเปิดกว่านั้น เอาแล้วทีนี้เราจะเอา ราคาอะไรตั้งจริงๆมันก็แล้วแต่ เพราะว่าขายเพราะเราจะมองว่าขายได้ไหมเราพอใจไหมซะมากกว่าแล้วมัน แก่นมันมีเท่านี้ขายได้ไหมพอใจไหมเพราะว่าถ้าขายได้ไหมมันก็ลูกค้ามันจะไปเทียบเอง นะ หลักการคือราคาที่ลูกค้าพอใจเน้นความสามารถในการขาย แล้วก็ผู้ขายรับกับสภาพกำไรนั้นได้ ถ้ากำไรน้อยรับได้ก็ขายกำไรมากก็รับได้อยู่แล้วใช่ไหม ก็ขายไปเลยนะแต่ก็ดูอัตราการขายว่าส่วนใหญ่ถ้าราคาที่มันด้อยถูกลงก็อาจจะ ทำให้มีการซื้อมากขึ้นกับทางกันนะบางอย่างเนี่ย สินค้าหรือบริการมีความจำเป็นที่ต้องตั้งราคาสูง เพื่อให้มันดูดีอ่ะดูให้มันแพงให้มันดูแพงอ่ะ มันก็จำเป็นเหมือนกันที่จะต้องตั้งราคาสูงมันไม่ได้บอกว่าราคาถูกมันจะดีนะ มันแล้วแต่สินค้าหรือบริการนั้น เมื่อกี้ผมพูดถึงราคาที่ลูกค้าพอใจซื้ออันนั้นเป็นวิธีหนึ่งกับอีกวิธีหนึ่งคือราคาที่ผู้ขายพอใจขาย ถ้าวิธีมองแบบนี้ก็อาจจะมองมาจากสภาวะต้นทุนว่าแบบฉันต้นทุน100นึงอาจจะขาย350พออะไรเงี้ยฉันพอใจเท่านี้โดยที่ไม่มองหรอกว่ามันจะขายได้ไม่ได้แต่ความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้เป็นงั้นหรอก เราคิดได้2ตัวเลขแหละแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราเอาทั้ง2ฝั่งมานั่งคิดปนกัน เช่นบอกว่าของ100นึงขาย350 350มันจะไปขายในตลาดได้ไหมเราก็เริ่มจะมีกลไกเทียบเคียงกับราคาตลาด แล้วก็เริ่มมีแนวคิดในการเทียบกับ product ทางเลือกถูกไหม บอกไอ้350 ไอ้ลูกค้ามันจะเลือกซื้อไหมถ้าเกิดมันเป็นปลาหยอง ปลาหมึกหยองเหมือนที่ยกตัวอย่างตะกี้ อย่างที่บอกโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นก้ำกึ่งทั้งสองกระบวนการหรือเอาความคิดทุกๆอย่างมันมาผสมกัน สิ่งที่ทำสุดท้ายจริงๆเนี่ยก็คือออกแบบราคาขึ้นมาจริงๆอาจจะทำเป็นสติ๊กเกอร์ราคาแปะอยู่บนสินค้าแล้วก็มองมัน เคยเห็นไหมว่าไอ้ส่วนใหญ่ตามห้างเนี่ยมันจะมีราคาแปะบอกแปะอยู่อาจจะทำ label มาตั้งๆดู แล้วคุณก็ในฐานะผู้ซื้อก็ได้ให้คนอื่นมองแล้วบอก รับได้ไหม หรือจริงๆมันจะมีอีกวิธีนึงไม่เคยทำนะแต่ว่ามันเป็นวิธีนึงที่ทำคุณถ่ายรูป shelf ในห้างถ้าเกิดคุณถ่าย shelf นะ เอา product คุณไปวางเดินถือไปวางเลยก็ได้แล้วก็ปรับราคาแปะไว้ นะแล้วก็ดูอารมณ์ว่าเอ้ยถ้าสินค้ามันวางอยู่แถวนี้ราคามันจะโดดกว่าเขาหรือเปล่า ทำนองนี้คือการทดสอบราคาเนี่ยมันคือการ mock ในจินตนาการขึ้นมาสมมติผมขายบริการเนี่ย ผมก็ทำหน้ากระดาษโบรชัวร์ราคาอันหนึ่ง ด้วย Google Doc นั่นแหละนะ เนี่ยแล้วก็ ผมก็ไปถามในทีมเอ้ยราคานี้มันน่าจะขายได้ไหมก็คือให้มุมมองจากผู้ขายเนี่ยเป็นผู้สะท้อน แล้วก็โหดไปกว่านั้นก็คือว่าจริงๆเนี่ยเราเลือกลูกค้าบางราย เลยนะเนื่องจากผมเป็นงานบริการผมเลือกได้นะว่าผมจะให้ข้อมูลนี้กับใครถูกไหม ก็เป็น selected group คือกลุ่มคนหรือ user ที่ไม่ได้รับผลกระทบมากลูกค้ารายย่อยรายอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็ลองเสนอราคานี้ดู มันคือการทดสอบราคากับลูกค้าจริงเลย ว่าเฮ้ยราคานี้เขาก็ซื้อง่ายนี่ เขาไม่ได้บ่นว่าแพงอะไรเลยนะ แต่ว่ามันยังถูกอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวอัพราคาขึ้นหน่อยแล้วก็ไปเลือก selected group ที่2นะแล้วก็ส่งราคาไปดูว่า ฟีเจอร์ใหม่นะราคานี้นะคะก่อนที่จะประกาศเป็นราคามาตรฐาน ราคามาตรฐานคือราคา Public ที่มันมีแปะอยู่ตรงหน้าเว็บไซต์ได้ คือข้อดีของงานบริการนะผมพูดแยกแล้วกันไอ้ product อันหนึ่งนะ สินค้ากายภาพอันหนึ่งกับสินค้าบริการเนี่ยมันต่างกัน ตรงที่ว่าไอ้สินค้าบริการเนี่ยถ้าเป็น โดยเฉพาะ B2B เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สามารถ custom เป็นรายบุคคลได้รายบริษัทได้ว่าเราพอใจเสนอลูกค้ารายนี้ที่เท่าไหร่ แต่ จริงๆในองค์กรเองเนี่ยเราก็ต้องมีการกำหนดมาตรฐานอยู่ดีต่อให้ logic มันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าตัวพนักงานที่เป็นแอดมินที่เขาคุยกันก็คือทีมขายอ่ะ เขาต้องบอกลูกค้าได้ไม่งั้นก็ต้องมาถามเราทุกงวด ส่วนใหญ่ไอ้ที่จะมาถามเนี่ยก็มันก็มีเหตุหลักคือเหตุผลเดียวก็คือว่าลูกค้าต่อรองถูกไหม เราถือไพ่ใบสุดท้ายไว้ด้วยเราส่งอำนาจบางส่วนเช่นอัตราส่วนลด ให้กับตัวพนักงานใช้ในการปิดจบการขายก็ได้เช่น 5% 10% หรือมีกำหนดของแถมนู่นนี่นั่น คุณเคยไปซื้อคอมพิวเตอร์ไหมล่ะคอมพิวเตอร์ถ้าตาม ตามสมัยก่อนนะพันทิปซื้อแล้วเขาก็บอกว่ามีแถมนู่นแถมนี่ ไอ้มันก็เป็น authority หรืออำนาจของพนักงานขายเองที่ถูกดีไซน์ไว้แล้ว ว่าถ้าลูกค้ามามีแนวโน้มจะเบ้เฉยไฉคุณงัดไอ้นี่ขึ้นมาเพื่อดูดให้เขาซื้อไว้ เป็นต้นหรือต่อให้เขาบอกกำลังจะซื้อแล้วก็ยัดของแถมเข้าไปด้วยแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวส่วนตัวฉันแถมให้ก็แล้วกันแบบนี้มันจะทำให้โอกาสปิดการขายมันสูงขึ้นซึ่งหน้าที่พวกนี้เป็นหน้าที่ของ marketer ในการออกแบบดีไซน์ กลยุทธ์ทางราคาแล้วก็ของแถมหรือโปรโมชั่นอื่นๆ ทั้งหมดก็ ถ้าคุณต้องมีการเซตราคามาตรฐานขึ้นมาออกไปพบลูกค้าเป็น standard ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ถ้าจำเป็นคุณก็ทำแต่ว่าถ้าคุณเลี่ยงได้คุณพยายามทำการทดสอบราคาซะก่อน ใช่แหละมันอาจจะเสียเวลาที่สินค้าหรือบริการนั้นจะออกตลาดแต่ว่ามันก็คุ้มค่ากันมากนะเพราะว่า ผมไม่เชื่อหรอกว่าคุณจะออกราคาแม่น ครั้งเดียวโป๊ะแบบเฮ้ย แบบมั่นใจอ่ะแบบเพราะว่ามันมี scenario ได้แค่2อย่างคือออกราคาไป มันไม่มีใครรับราคาได้เลยแล้วคุณก็ไปลดราคาทีหลังถูกไหม มันก็เสียภาพลักษณ์ราคาไปแล้วส่วนนึง หรือไม่คุณออกไปเนี่ยราคามันถูกกว่า สิ่งนั้นน่ะประโยชน์สิ่งนั้นน่ะ ที่จะสื่อสารออกไป คุณก็เสียโอกาส margin ผมกำลังพูดถึง margin เลยนะเพราะว่าแน่นอนคุณไม่ได้พูดถึง ไอ้ต้นทุนอะไรแหละไอ้ราคาที่มันบวกลบอยู่เนี่ยมันคือบวกลบส่วนของกำไรแต่เพียงอย่างเดียวถูกไหม ก็ตรงไปตรงมาถ้าแนะนำได้ให้ทดสอบราคาก่อนจริงๆวิธีทดสอบราคามันมีหลายแบบมากนะแต่วิธีหนึ่งที่ผมเล่าไปแล้ว ก็คือ selected group ซึ่งผมใช้อยู่นะจริงๆขายของออนไลน์ก็ทำได้นะ จีน product ทั่วไป Shopee เซตราคาหนึ่งก็ลูกค้ากลุ่มคนละแบบ Lazada เซตราคาหนึ่งเว็บไซต์ตัวเองเซตอีกราคาหนึ่งแบบนี้ก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันลูกค้าไม่ได้เจอสินค้าพร้อมกันแล้วเขา assume ได้ว่าเป็นผู้จำหน่ายคนละคน ราคาไหนขายได้ขายดีคุณก็อาจจะเลือกราคานั้นก็ได้ สังเกตที่ผมพูดมาแล้วไม่พูดถึงต้นทุนแต่ความจริงต้นทุนมันมีผล ต่อจิตวิทยาตอนที่ตั้งราคาของคุณเองตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วย ก่อนที่คุณจะตั้งราคาได้คุณต้องรู้ต้นทุนนะ ทุกครั้งอยู่แล้วไม่มีทางที่ไม่รู้นะ ถ้าไม่รู้ยังไงก็ต้องเดาอย่างเช่นสมมุติว่าคุณทำ พับกระดาษขายแล้วกันพับนกขายพับนก อันนี้มั่วเลยนะงานคุณเป็น service 100% ใช่ไหมพับนกออกมาเป็นนกที่สวยงามมาก เพื่อขายเข้าตลาดmarketplace คุณก็ต้องเดาว่าไอ้ที่ค่าเสียเวลาพับนกของคุณคือเท่าไหร่ถูกไหมแล้วนั่นคือต้นทุนแล้วคุณก็ต้อง mark up เพื่อเอา margin ว่าถ้าคุณขายได้เนี่ย คุณพอใจที่ กำไรหรือ margin สักเท่าไหร่ต่อชิ้นต่อการพับนก1ครั้ง อันนั้นยังไม่รวมส่วนของค่าการตลาดอื่นๆนะถือว่าต้นทุนทั้งหมดคุณต้องคิดรวบรวมกันเองแล้วก็ แน่นอนไอ้ต้นทุนตัวเลขนะมันจะมีผลทันทีเมื่อคุณรับรู้นะก็เป็น เขาเรียกอะไร anchoring คือระบบสมองเรามันรับเลขแล้วมันฝังหัวไว้เพราะฉะนั้น ถ้าคุณจินตนาการเลขอะไรแล้วคุณแทบจะ ปฏิเสธการรับรู้ต้นทุนมันไม่ได้ เอาเป็นอย่างนี้ละกัน เพราะฉะนั้นไอ้ผมเลยไม่ เน้นย้ำอะไรนะว่าคุณต้องหาต้นทุนอะไรยังไงเพราะนั้นมันเป็นจริตของคุณอยู่แล้วว่าคุณจะเอาอะไรมาพิจารณาเป็นต้นทุน ซึ่งแต่ละบริการหรือแต่ละสินค้าเนี่ยมันมีวิธีการประเมินต้นทุนไม่เหมือนกันถ้าพูดถึงวิธีต้นทุนก็คงอีกคลิปหนึ่งนะแต่มันแยกเรื่องกันไปเพราะวิธีการคิดต้นทุนมันมีตั้งหลายแบบ มันเป็นแนวคิดซะมากกว่าว่าไอ้ต้นทุนเนี่ยมันมาจากยังไง โดยรวมนะที่ผมอยากจะย้ำเนี่ย สุดท้ายคุณออกราคาแล้วคุณไปทดสอบราคาได้ถ้าคุณมีโอกาสในการทดสอบ มันจะช่วยให้คุณได้กำไรมากขึ้นนะหรือคุณอาจจะรู้ว่าต่อโปรเจกต์ผมมักจะเรียกสินค้านึกว่าเป็นโปรเจกต์นะเพราะว่ามันขายหมดเป็นหลอดๆถูกไหมก็ margin ต่อโปรเจกต์มันอาจจะมากขึ้นหรือมันอาจจะน้อยลงก็ได้แล้วแต่ความพอใจมันคือว่าคุณต้องการให้มัน selling rate มีอัตราการขายที่เท่าไหร่ด้วยอีกส่วนหนึ่ง ก็ทำนองนี้ครับ